ท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับนายมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองอุบลราชธานีนะครับวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอรถยนต์ Honda HR-V นะครับที่เป็น Compact เอส ยู วี พูดง่ายๆเป็นรถที่คล่องตัวใช้ในเมืองนะครับหรือว่าไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปเพราะด้วยสรีระที่คล่องตัวนะครับ เข้าซ้ายออกขวาคล่องตัวขึ้นเขาลงเขาสะดวกสบายและที่สำคัญคือรถที่มีรูปร่างสูงโปร่งอย่างเงี้ยนะครับเวลาน้ำท่วมหรือว่าที่มีหลุมขรุขระก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับสำหรับ Honda HR-V ต้องบอกว่ารถแนวนี้นะครับได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในรถที่สไตล์ที่เป็นรถ ครอบครัวนะครับรถทรงสูงรถทรง เอส ยู วี นะครับวันนี้มาดูเลยคันนี้นะครับ สีขาวนะครับสีที่เป็นสียอดนิยมเลยสำหรับตัว รถ Honda นะครับโดยเฉพาะตัว HR-V ตัวนี้คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเขาเรียกว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับ มีจุดขายมีจุดเด่นได้หลายจุดมากที่อยากจะพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะอย่างแรกเลยฮะรูปร่างหน้าตาสีขาวตัดกับสีดำนะครับผมมองว่านะครับสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับรูปร่างลักษณะที่ปราดเปรียวนะครับและก็ดูไม่ ผู้ใหญ่ขับได้พูดง่ายผู้ใหญ่ขับได้วัยรุ่นหรือเด็กๆขับก็ดูดีนะครับไม่ดูล้ำจนเกินไปนะครับสำหรับตัว HR-V ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่ ห้อง เครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์นี่ต้องบอกว่าคานหน้านะครับ เดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นะครับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับน็อตฝากระโปรงนะมีเคยขยับนะเก็บสีมาเรียบร้อยนะครับมีเคยขยับทำสีมานะครับเพราะว่ามีประกันชั้นหนึ่งนะครับก็มีเคลมประกันมาแต่ตะเข็บฝากระโปรงนะครับรวมไปถึง สติกเกอร์นะครับ บนฝากระโปรงนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่า คิว อาร์ Code ที่อยู่ในฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานเพราะฉะนั้นเองรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุการชนแต่น็อตขยับมาเพราะว่ามีการเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับ ทุกจุดนะครับในห้องเครื่อง เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับยางนะครับโยโกฮาม่าขอบสิบเจ็ดนะครับสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้าขอบสิบเจ็ด ห้าสิบห้าซีรีส์ก็ถือว่าค่อนข้างจะนิ่มนวลพอใช้ได้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยางเป็นยางติดรถอยู่สัปดาห์ที่สามนะครับปีสิบหกนะฮะเดี๋ยวยางสี่เส้นโยโกฮาม่านะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาขออนุญาต รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนเพราะ HR-V มีหลายคันที่เรามีเข้ามาแล้วก็ปล่อยไปแล้วจุดเด่นจุดขายอีกคันนี้นะครับที่เป็น อี แอล อี แอล นี่บ่งบอกถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับที่ไม่ใช่ อาร์ เอส นะฮะ อาร์ เอส จะสูงกว่านิดนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวพูดง่ายว่าตัวท็อปสุดแล้ว รองจาก อาร์ เอส นะตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ อ่ะมาดูตัวนี้นะครับหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟนะฮะเป็น ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนิดนึง ซันรูฟแล้วก็เป็นพาโนรามาด้วยนะฮะสามารถอ่าเปิดเปิดออกมานะครับแล้วก็ ทำให้เพิ่มทัศนวิสัยนี่คือซันรูฟนะครับเปิดได้นะครับแล้วก็ม่านตัวล่างเปิดได้ยาวสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอง หรูหรานะครับสะดวกสบายขึ้นมานะครับปรับแสงในในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือจุดขายของตัว HRV ตัวนี้นะครับและก็รุ่นนี้นะครับเบาะไฟฟ้าเบาะหนังแท้นะครับ Airbag เอ บี เอส อุปกรณ์มาตรฐาน Airbag รวมไปถึง Airbag อยู่เสาเก๋ง Airbag ข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องความปลอดภัยตัวนี้ให้มาเต็มสำหรับ Honda HR-V เครื่องเสียงนะครับระบบมัลติฟังก์ชันจอนะครับกล้องถอยนะครับทุกอย่างมีให้พร้อมครบเลยสำหรับ ตัว HRV รุ่นนี้นะครับและที่ผมชอบนะผมชอบที่ช่องแอร์ตรงนี้นะครับ กว้างใหญ่เหลือเกินครับทำให้ ทำให้รู้สึกว่าเรื่องแอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับการระบายความร้อนในห้องโดยสารนะครับนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ สวยงามลงตัวนะฮะตัวนี้เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับสำหรับแอร์นะฮะดูดูดูดีฮะแล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้กว้างยาวเลยนะครับรถคันนี้นะครับจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ารถปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวน้องออยขออนุญาตปิดประตูกันนิดนึงถึงจะเห็นเลขไมล์โอเคนะครับเลขไมล์ หกหมื่น กับ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ นี่คือรถ ปี สิบหก ก็รถ สี่ ปีพอดี สี่ ปีไม่ปีปีละ หมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สี่ ปีก็ หกหมื่น กิโลนะครับก็ถือว่าใช้น้อยนะฮะพวงมาลัยทุกอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยรุ่นนี้ได้รุ่นท็อปสุดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านหลังนะครับ นอกจากจะมี ซันรูฟมี มี cruise control ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้มี multifunction ปรับเครื่องเสียงนะครับ จุดเปิดรถนะครับก็คล้ายๆกันนะครับหลายๆรุ่นก็ใช้จุดเปิดข้างบนเพื่อความเรียบร้อยนะครับลงตัวนะครับเบาะหนังแท้ข้างหลังนี่ยิ่งใหม่เลยนะแล้วคันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้พรมพรมใยบวบนะครับตัวนี้สามารถ เก็บ เก็บฝุ่นนะครับเก็บ น้ำที่เวลาเราเหยียบขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็นิ่มนิ่มด้วยนะครับชอบผมชอบเป็นการส่วนตัวและสำหรับพรมที่เป็นใยบวบตัวนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นปีใหม่ๆนะครับอย่างปี สองพันสิบหก นี้น้ำมันใช้ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้นะครับลิตรหนึ่งสิบกว่าบาทเองก็ทำให้เรา save ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำค่าน้ำมันไปได้อีก อีกจุดหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับคันนี้เองนะฮะห้องยางอะไหล่ต้องบอกว่ายางอะไหล่เองคันนี้นะครับไม่เคยลงใช้งานเลยเพราะนั้นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นี้สมบูรณ์ เรียบร้อยเลยนะครับยังไม่เคยใช้งานเลยเพราะรถคันนี้ใช้มาน้อย แค่ หกหมื่น กิโลเองนะครับกล้องถอยทุกอย่างออปชั่นมีครบสปอยเลอร์หลังนะครับ ทีนี้นะครับมาที่ราคาแล้วกันนะครับคันนี้นะครับ รถใหม่นะครับ รถใหม่อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาทนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด EL หนึ่งล้านห้าแสนบาทสำหรับค่าตัวรถใหม่ตอนนั้นนะครับตอนนี้นะครับเรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษเช็คให้เรียบร้อยของเหลวทุกอย่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับรถแค่ สี่ปีนะครับ หกหมื่น กิโลถือว่าใช้น้อยมากๆนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุมีเคลมฝากระโปรงกันชนหน้ามาแค่นั้นนะครับมีเคลมประกันชั้นหนึ่งมาราคานะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับประหยัดไป สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับนี่คือ ผมมองว่าความคุ้มค่าที่เราได้ใช้มือสองใหม่น้อยๆนะครับประหยัดไป สามแสน กว่าบาทใช้ได้อีกยาวๆนะครับเช็คศูนย์ตลอดด้วยสำหรับคันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับรถ compact เอส ยู วี นะครับในราคาประหยัดนะครับอขออนุญาตนำเสนอคันนี้เลย อี แอล ท็อปสุดมีซันรูฟประหยัด สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับรถยนต์มือสองนะครับติดต่อมาได้นะครับใน YouTube ช่องทางนี้เบอร์โทรที่ทีมงานมอบหมายให้นะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ทาง YouTube แล้วก็มีรถใหม่เข้ามาประจำวันจะส่งให้ท่านถึงบ้านทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ